ทุกคนคะวันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหารบุฟเฟ่ปลากระพงให้ดูร้านนี้เด็ดมากบอกเลยว่าเป็นร้านที่เราหลงเข้ามาเพราะว่าอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมนะคะ คือจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ตั้งใจมาร้านนี้แต่ร้านที่เราตั้งใจมาเนี่ยเขาปิดเราก็เลยมาเจอร้านนี้ แต่ก็เด็ดไม่เบาเลยจ้า
มันมีที่ตัก
สวัสดีค่
สีดาวไหม
สวัสดี
ะ
อืมวันนี้นะคะเรามาที่นาวาคาเฟ่
อะไร
บ้านแหลมเพชรบุรีเนาะ เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเล
ค่ะ
จัดจัดแซ่บแซ่บอร่อยมาก อร่อยจริง ๆ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ครับ
ต้องตามมานะคะ
น้องมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากพังงาค่ะ แต่ว่าวันนี้คือเราล่องมาจากทางเหนืออีสานเหนือแล้วก็มาจบที่นี่ค่ะ
ครับ มื้อเที่ยงของเรา
อาหารเป็นไงบ้างคะพี่
อ่าอร่อยมากครับ ไม่เคยเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะอยู่อย่าง รายนี้มันจะมีร้านแบบนี้นะครับเด็ดจริงครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณร้านนาวาครับ
Signature ของร้านนี้ก็คือปลากระพงนั่นเองค่ะเขามาเป็นตัวตัวๆแบบนี้เลยนะคะปลากระพงทอดกระเทียมปลากระพงต้มยำปลากระพงลวกจิ้มปลากระพงนึ่งมะนาวส้มตำปลากระพงปลากระพงผัดขิงปลากระพงต้มส้มปลากระพงอะไรอีกใดๆคือเอาใจคนชอบปลามากร้านนี้อิสลามทานได้นะคะ นอกจากว่าเขาจะมีปลากระพงแล้วเขายังเป็นคาเฟ่ที่มีกาแฟที่อร่อยกลมกล่อมอร่อยจริง ๆ ทุกคนวันนี้เรามากันทั้งหมด สิบ คนปลากระพงที่เราจัดไปทั้งหมด สิบสาม ตัวทุกคนกินกันได้จุๆแบบนี้แล้วร้านก็น่ารักมาก ให้ในราคาแค่หัวละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ แต่แค่นี้ไม่จำกัดเวลาด้วยทุกคนแบบอิ่มหนำสำราญกินเที่ยงอร่อยอิ่มยันค่ำเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยทุกเมนูคือเขาทำแบบรสชาติที่แบบกลางๆทานได้ทุกคน แล้วนอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่นสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวนะคะ ได้เลยพื้นที่รองรับทัวร์ด้วยรองรับได้เยอะมากๆมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอกนะคะ ทุกคนลองแวะมาดูจ้า และนี่ก็เป็นมื้อที่เราคิดว่าคุ้มมากๆ อร่อยแล้วก็ถูกอย่างนี้มีที่นาวาคาเฟ่เลยจ้า